บ้านเก๋ไก๋สไตล์ญี่ปุ่นวันนี้
เอ๊ะรูปร่างแปลกดีนะคะเนี่ย ว่าไหมคะ
ก็ลองดูดีๆนะครับตรงกลางบ้านมีถนนตัดผ่านด้วยมันยังไง
อ๋อค่ะ จริงด้วยค่ะมีถนนผ่ากลางเลยนะ
เออมันแปลกดีอะแล้วข้างทางก็มีห้องแบ่งออกเป็นหลายๆห้องด้วยนะคุณเห็นไหมนั่นน่ะ
ค่ะ แหมไอเดียเขาดีนะคะ ใช้พื้นที่ได้มีประโยชน์มาก <chuckles>
อืม เออพูดได้ดีนี่คุณ เออใช้ได้ใช้ได้นะเออเก่งเหมือนกันนะเนี่ย
แน่นอนค่ะ
周りを囲まれた住宅密集地で
เราจะพาไปชมบ้าน ที่อยู่ใจกลางเขตพักอาศัย
光と風を取り込む
ที่มีถนนผ่านกลางบ้านกันค่ะ
道のある家をご紹介します。東経ひゃくさんじゅうごど、
ที่นี่คือจังหวัดเฮียวโกะ
四五線の町。
วันนี้เราพาทุกท่านมาที่เมืองอากาอิชิจังหวัดเฮียวโกะ
十人十色、今日の舞台は兵庫県明石市です。
อ๋อ เยี่ยมเลย นิชิอากาอิชินะครับ มีชินคันเซ็นมาถึงแล้วด้วยแหมสะดวกจริงๆเลยนะครับ อืม สวัสดี
โอ
เออค่ะ
ครับแหมมาเจอ
้
ค่ะ
กันแล้ววันนี้ต้องขอฝากเนื้อ
สวัสดีครับ
สวัสดี
ฝากตัวด้วยนะ
สวัสดีครับ
ค่ะเช่น
ครับทั้งสอง
อืมเช่น
กันค่ะ
ท่านเลยนะครับ
กันครับ
ค่ะ
ดูน่ารักจริงๆเลยนะ
แหม
ครับ
ครับน่ารักมากๆอยากจะถามว่าแต่งงานกันมา
ขอบคุณครับ <chuckles>
ค่ะ
กี่ปีแล้วล่ะครับ ที่แต่งงานกันเนี่
โอ้
เอ่อ
ยนานแค่ไหน
สามสิบหก
แต่งงาน
แล้วครับ
มั้งใช่ไหม
สามสิบหกเหรอไม่ใช่มั้ง
เออครับ
ไม่ใช่
สามสิบ
เอ๊ะ
เหรอ
สองสามสิบสาม
คนหนึงบอกว่าสามสิบสองคนหนึงบอกสามสิบหกนั่นมันยังไงกันแน่ล่ะครับ
เออ
โอ้
ตกลงแต่งกันหรือเปล่าวะ
ผม
คือว่า
เนี่ย
สามสิบสามปีครับ
อ้าวผม
เออ
ผมจำได้
พบกันครึ่งทาง
เนาะ
ครับ
แล้วอ่ะครับ
ใช่ๆสามสิบ
ครับ
ครับเอามันนานจัดนั่นเอง
สามปี ค่ะ
<chuckles>
<laughs> ครับ
今年還暦を迎える
สองสามีภรรยาทานาเบะแต่งงานกันมาเป็นเวลา
田辺さん夫婦。
สามสิบสามปีแล้ว
長年暮らした家がかなり古くなったので、
และบ้านที่อยู่อาศัยก็มีอายุนานพอๆกัน
にねんまえ思い切って
จนเก่ามากพวกเขาจึงตัดสินใจสร้างบ้านใหม่เมื่อสองปีก่อน
建て替えたのです。
แถวนี้นะเงียบสงบดีจริงๆเลยนะครับแหมเงียบมากๆเลยครับ
โอ้ใช่แล้วครับ แล้วทางนี้ก็คือบ้านของเราครับ
โอ้ โอ้รูปร่างก็แปลกดีนะครับ
ครับ อืม
แต่ว่าแหมไม่เห็นจะมีหน้าต่งหน้าต่างอะไรเลยนะครับข้างหน้านี่นะเอ๊ะทำไมล่ะครับ
ユニークな外観。
แค่มองจากภายนอกก็ดูไม่ธรรมดาแล้ว
そしてそれ以上に気になるのが。
แต่ยังมีที่แปลกกว่านี้อีก
เดี๋ยวก่อนนะครับ นี่มันเออนี่มัน ถนนอย่างนั้นเหรอเนี่ยโอ้โห
ใช่แล้วค่ะ
มีถนนผ่ากลางบ้านเลยเหรอครับโอ้
ค่ะค่ะใช่ค่ะ
โห
なんと
ไม่น่าเชื่อว่ามีถนนตัดผ่านกลางบ้าน
家を貫通するように道が伸びています。
คือถ้าดูด้วยตาอาจจะไม่ชัดแต่ว่าถนนนี้เป็นเนินสูงพอสมควรเลยนะครับเนี่ย
อ๋อ
ค่ะถูก
เป็น
ใช่
ต้อง
เนินขึ้นไปเลยนะขอผม
ครับใช่
ค่ะ
ลองเดินหน่อยนะครับ
อ๋อเดินได้
ค่ะค่ะเชิญ
เข้าไปเลยได้
ครับเดินเดิน
ค่ะเชิญเลย
ไหมครับ
ได้
ค่ะ
โอ
ครับได้
เชิญค่ะ
้มันเป็นเนิน
เป็นทางเดินที่มีกำแพงสองด้าน
なだらかなカーブを描きながら
และเป็นทางโค้งเข้าไปด้านในเรื่อยๆ
奥へと続いています。
อืมนี่มันอะไรครับเนี่ยอะไรเอ่ยโอ้มันแคบลงเรื่อยๆนะครับมีหน้าต่างอยู่ที่พื้นด้วยนี่มันอะไรครับเนี่ยมีเสียงด้วยเหรอครับมีเสียงอะไรก็ไม่รู้อะนะครับ
เป็นไงครับ อ๋อลองเปิดดูได้ครับ
อ๋อเปิดดูได้ด้วยนะครับต้องลองเปิดแล้วว้าว
เชิญเชิญ เปิดได้เลยครับ
มีคุณน้องหมาอยู่ด้านในโอ้โหอยู่ในนี้เลยเหรอครับโอ้โห
ค่ะค่ะตรงนี้เป็นบ้านสุนัข
ใช่ครับใช่
แปลกจริงๆเลย
น่ะค่ะ
道の下に犬
ครับ
บ้านสุนัขที่อยู่ใต้พื้นเหรอเป็นบ้านที่ประหลาดจริงๆ
小屋。これはますます不可解な作りです。
เอาแล้วทำไมถึงสร้างบ้านที่มีถนนผ่ากลางบ้านแบบนี้ล่ะครับเพราะอะไรเหรอครับ
คือว่าพื้นที่มันแคบครับ
อ๋อเข้าใจครับ
ด้านหลังกับด้านข้างก็มีบ้านติดกัน
อ๋อ
แล้วก็เลยทำทางเอาไว้เผื่อให้มีแสงส่องเข้ามาในบ้านได้นั่นเองนะครับ
อืมอย่างนั้นเองนะครับอ๋อถ้าสร้างแบบปกติแสงก็จะส่องเข้ามาไม่ถึงใช่ไหมครับเพราะว่าบ้านเนี่ยมันติดกันมากเกินไป
อืมใช่ใช่ ใช่ครับ
周囲の視線が気になるため、
เพราะความแออัดทำให้แต่ก่อนบ้านนี้ต้องปิดม่านไว้ตลอดเวลา
昼でもカーテンを閉めっぱなしだったという以前の家。
เพราะกลัวเพื่อนบ้านจะมองเข้ามาเห็นข้างใน
建て替えた今回の家は、
บ้านที่สร้างใหม่นี้ กำแพงด้านนอกจะไม่มีหน้าต่าง
隣に面した壁に窓をつけず、
แต่จะสร้างทางเดินผ่ากลาง
家を貫くように道を作り、
และทำหน้าต่างไว้หลายๆบาน
その両サイドの窓から
เพื่อรับสายลมและแสงแดดอย่างที่เห็น
光や風が入るようにしたというわけなんです。
วัตถุดิบที่ใช้ทำกำแพงนี่มันดูระยิบระยับจับตาเสียเหลือเกินนะ
ค่ะ เป็นไงคะ
อ๋อ
ครับ
สวยใช่ไหมล่ะคะ
แล้วก็ทำมาจากเศษแก้วป่นละเอียดนั่นเอง
ใช่ครับ โอ้เศษแก้วป่นนี่เอง
ค่ะ
ครับ
เนาะทำมาจากเศษแก้วเหรอครับโอ้
อืมใช่ครับ
ガラスを混ぜ込んだ特注の白い壁が
เศษแก้วที่อยู่ในกำแพงจะช่วยกระจายแสงที่ส่องลงมา
光を拡散し、
ทำให้ภายในห้องสว่างมากขึ้นด้วย
部屋の中がさらに明るくなるんです。さあ、
เอาละค่ะไปดูในบ้านกันเลย
気になる家の中は？
นี่เป็นหน้าบ้านใช่ไหมครับเนี่ย
โอ้ครับทั้งด้านซ้ายมือเลยนะครับ
โอ้ครับงั้นต้องขอรบกวนหน่อยนะครับ
อ่า อืมครับเชิญเชิญเชิญครับ
โอ้ต้องบอกว่ามีหน้าต่างเยอะจริงๆเลยแหมสว่างใช้ได้เลยทีเดียวอะนะครับอื้อฮือ
ครับ
道に面した大小の窓から光が差し込む
นี่คือห้องรับแขกที่มีหน้าต่างหลากหลายขนาด
リビングダイニング。
อืม
一日中明るい秘密が
ความลับของแสงสว่างในบ้านนี้อยู่ที่รูปร่างของกำแพงด้วย
実は壁の形にも隠れていました。
กำแพงบ้านนี้ก็โค้งตามทางเดินด้านนอกเลยใช่ไหมครับที่เป็นแบบนั้นน่ะ
ครับข้างหน้าโค้งข้างในก็โค้งครับ
確かにカーブした道に合わせて
ไปฟังกันค่ะว่าทำไมสร้างกำแพงโค้งแบบนี้
部屋の壁も曲線を描いています。
แล้วห้องถึงสว่างขึ้นได้
なぜこうすると部屋が明るくなるかというと、
เราไปฟังเหตุผลของพวกเขากันค่ะ
คือว่าพระอาทิตย์จะขึ้นจากตะวันออกมาตะวันตกใช่ไหมครับเราก็เลยทำกำแพงให้มันโค้งตามทิศที่พระอาทิตย์จะตกมันก็เลยทำให้เรารับแสงสว่างได้ทั้งวัน
住宅密集地で
เป็นไอเดียรวบรวมแสงและลมที่ดีมาก
光と風を集める。田辺さんの家を貫通するこの道は
ถนนที่ผ่ากลางบ้านก็ถูกสร้างขึ้นมา
緻密な計算のもとに作られていたのです。
ด้วยการคำนวณการใช้พื้นที่เป็นอย่างดี
ตอนแรกฉันก็ตกใจเหมือนกันค่ะ
อืม
แต่พออยู่ๆไปมันก็สะดวกสบายดีค่ะ
光と風を取り込む以外にも
และนอกจากรวบรวมแสงและลม
様々な役割があるこの道。
ทางเดินนี้ก็มีประโยชน์อย่างอื่นด้วย
実は
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าประโยชน์ที่ว่านี้คืออะไร
ある意外な場所にもつながっているんです。ろくじゅっさいを前に
คุณทานาเบะ
長年暮らした家を建て替えることにした田辺さん。
ตัดสินใจปรับปรุงบ้านใหม่ก่อนที่จะก้าวเข้าสู่วัยเกษียณ
建築家から出された案は、
และสถาปนิกได้แนะนำไอเดียให้ตัดถนนผ่านกลางบ้าน
家の真ん中を道が通るというかなり斬新なデザイン。
ค่ะ ก็ไม่ได้ไม่พอใจนะคะ รู้สึกน่าตกใจมากกว่าค่ะ
戸惑う二人の背中を押したのは
และคนที่ช่วยให้ทั้งคู่ตัดสินใจเลือกแบบบ้านนี้ก็คือ
当時一緒に住んでいた娘たち。
บรรดาลูกสาวของเขานั่นเอง แต่ว่า
しかし、家の完成後間もなく娘たちは次々と結婚。
หลังจากสร้างบ้านเสร็จ ลูกสาวก็แต่งงานออกเรือนกันไปหมด
今は
กลายเป็นว่าทั้งคู่ต้องอยู่บ้านทรงแปลกประหลาดนี้กันแค่สองคน
還暦を迎える夫婦ふたりでこのちょっと変わった形の家に暮らしているというわけなんです。
ระดับพื้นของห้องรับแขกสูงกว่าห้องครัวอย่างงั้นเหรอครับเนี่ยโอ
ครับ ใช่ครับเล่นระดับนะครับ
地面から
้ครับ
ห้องครัวนี้อยู่ต่ำกว่าพื้นดินประมาณห้าสิบเซนติเมตร
ごじゅっセンチほど潜った半地下のダイニングキッチン。地熱の効果もあって
ระดับพื้นที่ต่ำนี้ทำให้อุณหภูมิในฤดูหนาวนั้นอุ่นขึ้น
冬は暖かく夏は涼しいんです。
และตอนฤดูร้อนก็เย็นกว่าปกติ
แต่การสร้างพื้นต่างระดับแบบนี้มันต้องใช้เงินมากพอสมควรเลยทีเดียว
อ๋อใช่ครับถ้าเราเอาดินที่ขุดไปทิ้งเองต้องเสียค่าใช้จ่ายเยอะเลยแต่ว่าเราทำเอาเอาดินที่ขุดไปมาทำเป็นเนินด้านนอกก็
อืม
地下を掘って出た土は
ประหยัดนะ
ดินที่ขุดขึ้นมามีปริมาณเจ็ดสิบลูกบาศก์เมตร
およそななじゅうりっぽうメートル。廃棄処分すればななじゅうまんえんもかかります。
ค่าใช้จ่ายในการนำไปทิ้งนั้นมีราคาถึงเจ็ดแสนเยนเลยทีเดียว
そこで
อืม
ด้วยเหตุนี้
道をスロープ状にするために地下を掘った土を利用。
เราจึงนำดินที่ขุดขึ้นมาไปใช้ทำเนินตรงกลางบ้าน เรียกว่ายิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัว
一石二鳥でコストを抑えることができたんです。
ประหยัดค่าใช้จ่ายไปได้เยอะ
อ่า
นี่ก็คือบ้านที่น้องหมาที่เราเห็นจากด้านบนเนินนี่เองแหมน่ารักมากๆเลยอยู่ตรงนี้เองนะครับ
ใช่ใช่ครับใช่ ครับ เออเป็นบ้านสุนัขที่เราทำขึ้นโดยเฉพาะเลย
ใช่ครับ โอ้นี่จับฝังเข้าไปในกำแพงเลยเหรอครับเนี่ยโอ้โฮไม่ธรรมดาจริงๆเลยนะครับ
อืม <laughs> ครับ อืม ครับ อืม
坂道の真下の空間を活用した犬小屋。
บ้านน้องหมานี้ใช้ช่องว่างใต้เนินกลางบ้านสร้างขึ้นมา
さんじょうはんとかなり贅沢なスペースなんです。
เป็นบ้านที่ดูหรูหราใช้ได้เลยทีเดียวล่ะค่ะ
ว่าแต่ว่าในบ้านน้องหมามีคอลเลกชันเนี่ยเหรียญทองด้วยนะเนี่ยเท่าที่เห็นเนี่ยนะครับ
อ๋อครับคือว่ามันไม่มีที่จะแขวนนะครับ
อ๋อก็เลยไปแขวนในนั้นเลยแหมแต่ก็ไม่น่าจะเอาไปไว้ในบ้านของน้องหมาแบบนี้นะครับนี่ของดีนะเนี่ย
<laughs> เออคือกำแพงมันโค้งก็ไม่รู้ว่าจะแขวนยังไงอะครับ
อ๋ออย่างงี้นี่เอง
道に沿って壁がカーブしているので、
ข้อเสียอย่างหนึ่งคือกำแพงที่โค้งเป็นแนวยาวทำให้มีข้อจำกัดแบบนี้แหละค่ะ
額を飾る場所がないんです。
ก็เลยต้องเอาไปไว้ข้างในนั้นนะครับ <laughs>
โอ้ <laughs> จริงๆด้วยเหรอครับ
ปกติเขาว่ากันว่าแมว
อ๋อ
คู่กับเหรียญทองแต่ของเราสุนัขคู่กับเหรียญทองค่ะ
อ๋อใช่ครับ
犬専用の
ทางลาดและบ้านน้องหมา
そして犬小屋の扉は
คุณทานาเบะก็เป็นคนสร้างเองกับมือเลยทีเดียว
実はご主人の手作り。
เป็นไงคะน่ารักไหมคะ
อ๋อ มากๆเลยทีเดียวครับเอ่อลงมาเองได้ด้วยนะครับแต่ว่าคุณทานาเบะทำของพวกนี้เองเลยเหรอครับ
เออส่วนมากก็ทำเองเลยแหละครับ <chuckles>
ของที่คุณทานาเบะทำขึ้นมายังไม่หมดเพียงแค่นี้
手先が器用なご主人。キッチンにはこんなものが。
ไปดูกันดีกว่า
ค่ะเขาทำถังขยะให้ด้วยนะคะ ทำจากใบปลิวที่แจกแจกมานะคะ
อ๋อครับ
生ゴミを入れて
เป็นถังขยะทำจากกระดาษ
そのまま一緒に捨てられる便利なゴミパック。
ที่เอาไว้ใส่ขยะในครัวแล้วนำไปทิ้งได้เลย
ว่าแต่ว่าทำเอาไว้เยอะมากเลยนะครับ
แหมพอลงมือทำแล้วมันมักที่จะหยุดไม่ค่อยได้นะครับทำไปเรื่อยเลย <chuckles>
อืมอย่างงี้นี่เอง อืมครับๆ
ถุงพลาสติกนี่ก็ใช่ค่ะ
ติดลม
โอ้โฮต้องบอกว่ามันดูดีจริงๆนะครับคุณผู้หญิงทำเองเลยเหรอครับเนี่ยอ๋อ
ค่ะ แหมก็เขานั่นแหละค่ะไม่ใช่ฉันหรอกค่ะ
อันนี้อ๋อ
ค่ะเขาค่ะ
คุณผู้ชายพับเหรอครับไม่น่าเชื่อเลยนะครับ
อ๋อเออคือถ้าเป็นงานพวกใช้ความละเอียดแล้วก็เป็นหน้าที่ของผมอะ
อ๋อ เราเนี่ยละเอียด
細かい作業は
เป็นงานถนัดของคุณทานาเบะก็
เลย
奥さんは随分と助かっているようです。
เลยเป็นโชคดีของคุณนายเลยนะคะ
โอ้ นี่เป็นชั้นสองเหรอครับ
อ๋อใช่ครับชั้นสองครับ
โอ้โห โอ้ นี่มันอะไรกันเนี่ย ฮ่าฮ่าฮ่าดูสิเนี่ย โอ้
รถคันนี้ช่วยให้คุณประหยัดน้ำมันถึง สิบสี่จุดเก้า กิโลเมตรต่อลิตร ด้วยระบบแก๊สโซลีน Direct Injection คุ้มค่าทุกหยด สัมผัสเทคโนโลยีเหนือชั้นใน Ford Focus ใหม่ ราคาเริ่มต้นเพียง เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท
สิ่งสกปรก สารตกค้าง ล้างได้สะอาดสุดๆ ด้วยเบอร์กามอต Detoxify Shampoo แชมพูสูตรประจุบวก
ครีมลดเลือนริ้วรอยที่ได้แรงบันดาลใจจากการทำเลเซอร์
ใหม่ Revitalift Laser ด้วยสารปฏิบัติการเพื่อเผยผิวสวย ผิวเด้งดูเต่งตึง รูขุมขนดูเล็กลง ริ้วรอยดูลดเลือน Revitalift Laser ใหม่จาก L'Oreal Paris
兵庫県明石市。
ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านของคุณทานาเบะ
真ん中に道が通る田辺さんの家。
แห่งจังหวัดเฮียวโกะเมืองอากาอิชิ ซึ่งเป็นบ้านที่มีถนนตัดผ่านกลางบ้าน
続いてはにかいの和室へ。
เอ๊ะ แล้วถ้วยรางวัลพวกนี้เนี่ยคืออะไรกันแน่ล่ะครับ โอ้ ถ้วยรางวัลเยอะ
ろく畳の和室に所狭しと飾られているトロフィー。
ในห้องเสือญี่ปุ่นมีถ้วยรางวัลอยู่เต็มห้อง มันคืออะไรกันแน
これは一体？
่
นี่มันสุดยอดจริงๆเลยอะโอ้โห
คือมันไม่ใช่ของผมนะครับเป็นถ้วยรางวัลระบำดาบของพวกลูกๆเขา
อ้าวไม่ใช่เหรอ อุ้ย
扇や剣を使って自然に合わせて舞う名手部。
ลูกสาวของคุณทานาเบะ มีฝีมือด้านระบำดาบระดับต้นของประเทศเลยทีเดียวค่ะ
娘さんたちは毎年のように全国大会で優勝するほどの腕前なんです。
โอ้โห เยอะจริงๆเลยนะครับ
ครับ
โอ้ ว่าแต่ว่าถ้วยรางวัลเยอะแบบนี้ แล้ว เอ่อ ที่วางถ้วยนี่ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับ แหมวาง
คือพอดีผมเห็นว่าเพดานมันค่อนข้างจะสูงก็เลยใช้วิธีนี้ช่วยประหยัดพื้นที่นั่นืเองครับ
อ ม ดีครับ
これもご主人手作り。
ชั้นวางของคุณทานาเบะก็ทำเองกับมือ
カゴの上に板を取り付け、
ทำได้ทุกอย่างเลยนะคะเนี่ย
トロフィー置き場にしたんです。
แต่ก็อย่างที่บอกนั่นแหละครับ แหม เพดานนี่ก็สูงจริงๆด้วยนะครับอื้อฮือ
ครับเป็นแบบนี้ก็เพราะว่าตั้งใจทำไว้ให้พวกลูกๆเขาฝึกซ้อมรำกันนะครับ
โอ้โห
เวลาเขารำจะได้ขยับตัวได้คล่องแคล่ว
ว้าว
แต่พวกลูกๆเขาก็แต่งงานกันไปหมดแล้ว
อืม
ห้องนี้ก็เลยแทบไม่ได้ใช้งานเลยค่ะ
<laughs> อุตส่าห์ทำเพดานให้สูงๆ
ค่ะ
แต่ว่าเสียดายไม่ได้ใช้แต่งงานไปแล้วอะละแหม
ใช่ค่ะ ค่ะค่ะ
แบบนี้เจ้าของสองคนก็เหงาสิครับเนี่ย
<laughs>
そして仏間の横には何やら
ที่ด้านข้างๆห้องพระนี้มีประตูที่น่าสงสัยอยู่ด้วย
扉が。
เฮ้อ โอ้ ฮะ แบบนี้นี่เองครับ ทางเดินนี้เชื่อมมาที่ชั้นสองเหรอเนี่ย อ๋อ ว้าว
ใช่แล้ว
そうなんです。
เนินตรงกลางบ้านนี้เป็นทางเดินที่ขึ้นมายังชั้นสองได้
坂になったこの道はなんとにかいへと続いていたんです。
月に一度
และทุกเดือนที่บ้านหลังนี้ก็จะมีพระจากวัดใกล้บ้าน
この道を通ってにかいへ向かうのは、月命日のお経をあげに来るお坊さん。
เดินขึ้นเนินมาทำพิธีที่ห้องพระชั้นสอง
อ๋อนิมนต์ครับนิมนต์ครับ
近所に住むきゅうじゅうにさいのおばあちゃんも、
และคุณยายอายุเก้าสิบสองปีคนนี้ก็เป็นขาประจำของเนินนี้ด้วย
この道を通れば階段を使わずににかいへ上がれます。
เพราะการเดินขึ้นเนินนั้นง่ายกว่าเดินขึ้นบันไดไปชั้นสองเยอะเลย
お年寄りにも優しい道なんです。
เป็นบ้านที่น่าสนใจดีนะคะ
ค่ะใช่ค่ะ
อืมดูภายนอกอาจจะแปลกตาไปบ้างแต่พอมาดูลึกๆแล้วใช้ได้
ค่ะ นั่นสินะคะ
อืม จริงค่ะ
อืม แถมยังมีพระเดินมาสวดมนต์ด้วยอะนะ
เออ แม่
เออ ใช่ค่ะๆ
ไม่ใช่ตัวประกอบจากทาง
เออ
<chuckles>
รายการใช่ไหมเนี่ย
ไม่เบา
ทางเดินจากชั้นหนึ่งไปชั้นสองนี่มันโค้งๆเหรอคะ
อืม
อ๋อ
ถูกต้องไหมคะ มันโค้งโค้งแบบ
อ๋อ
คือมันไม่
นี้เลย
โค้ง
ตรง
นะคะ
ค่ะใช่ค่ะ
อืม
ถ้าดูเผิน ๆ เหมือนจะไม่สูงนะคะ แต่ว่าจริง ๆ แล้วก็
อ๋อ
อืมไม่
สูง
โอ้ จริงเหรอคะเนี่ย
สูงประมาณนี้นี่ประมาณนี้เลย
อืมไม่สูง
ค่ะ
นี่นะ
เหรอ
จุดที่น่าสนใจของบ้านทานาเบะ ก็คือทางเดินนี่แหละค่ะ มันจะค่อย
ครับ
ๆโค้งขึ้นมา
อืม
อ๋อโค้ง
เรื่อย ๆ ไปจนถึงประตูชั้นสอง
อ๋อ
อื
นี่ค่ะ
โอ้ อย่างงี้นี่เอง
ม
ค่ะ
นะคะ
อืมอืม
ส่วนพื้นที่ที่อยู่ลึกลงไปในดินก็อาจจะมีแสงน้อยบ้าง แต่ด้วยกำแพงที่โค้งรับกับแสงแล้วก็
อืมค่ะ
ครับ
หน้าต่างก็มีหลายบานที่ทำให้มีแสงเข้ามา
อื
ๆอ๋อ
จากหลายทางด้วยกัน
ม
แล้ว
ก็มีแสงเข้ามาบ้างค่ะ
อ๋อค่ะ ๆ เออ แล้วที่ว่าการเอาดินที่ขุดขึ้นมาไปทิ้งเนี่ย ต้องใช้เงินมากขนาดนั้นเลยเหรอคะ
อ๋อใช่ค่ะหนึ่ง
เออ
ลูกบาศก์เมตรประมาณหนึ่งหมื่น
นั่นสิ
เยนที่ เจ็ดสิบ ก็ตกประมาณ
อ๋อ
เจ็ดแสน เยนนะคะ
โอ้โห
เจ็ดแสน เยนเลยเหรอคะ
แพงใช้ได้เลยนะเนี่ยแค่เอาไปทิ้ง
ค่ะ
อ๋อ
เท่านั้นเองเหรอโอ
อา แต่ว่าเขาก็เอาดินที่ขุดมาไปถมทำเนิน
้ โอ้
อย่างงั้นถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะใช่
อ๋อฉลาดมากเลยนะ
เขาคิดได้ยังไงกันน่ะนะในจุดนั้นที่ขนย้ายกัน
อืมนั่นน่ะ
ใช่ใช่
เนี่ยนะ
สิ
ค่ะ เรามาดูรายละเอียดของบ้านคุณทานาเบะดีกว่านะคะ
เออ กราบเชิญ
อันนี้นะคะคือค่าก่อสร้าง ยี่สิบหกล้าน เยนค่ะ
โอ
โอ๊ย้ มันก็ไม่แพงอย่างที่คิดเลยนะครับนะ
แพงไหมคะ? อ๋อ เหรอคะอ๋อ
ค่ะ
ยังถูกอยู่
แต่ว่าเนินโค้งนั่นทำให้รูปบ้านเนี่ยดูแปลกตาไปเลยนะ
ค่ะ
อืม ๆ จริงด้วยค่ะ
อืม
ดูเหมือนสิ่งก่อสร้างแบบสไตล์ยุโรปเลยนะ
ใช่ คือหน้าต่างเยอะแบบนี้น่าจะทำราวตากผ้าไปเสียเลยนะขอเสนอ
อืม <chuckles>
ไม่ใช่ว่าเอาไอเดียผมมาตั้งคำถามในท้ายรายการหรอกนะ
ไม่
น่าสนใจแต่เพียงแต่เสนอไว้
ค่ะ
เอาล่ะค่ะ เดี๋ยวรอชมกันดีกว่านะคะ <chuckles>
อืมอ้อเหรอครับเหรอครับ
งั้นเราไปชมพื้นที่ภายในบ้านกันต่อเลยดี
เออ
อืม
กว่านะคะ
<chuckles>
ว่ามีอะไรกันบ้างค่ะ
เออ อาได้
道の上、
พื้นที่ด้านบนถนน
渡り廊下のようなこのスペースは
คือส่วนที่เป็นห้องนอนของคุณทานาเบะ
ご主人の寝室。
ขอรบกวนหน่อยนะครับ โอ้ ห้องนี้สว่างดีจริงๆเลยนะครับ สว่างมาก
ใช่เลยครับ ถ้าเปิดหน้าต่างจะสว่างมากเลย
อ๋อใช่แล้วล่ะครับ
近所の視線が気にならない
หน้าต่างบานใหญ่รับแสงแดดได้อย่างเต็มที่
道に向いた大きな窓。
ว่าแต่ทำไมถึงแยกห้องนอนล่ะคะ
คือเวลาทำงานของเราจะไม่ค่อยตรงกันเท่าไรนะครับ
ครับ อ้าว เหรอครับ
ใช่ค่ะ แล้วเขาเป็นคนตื่นเช้ามากค่ะ
ครับใช่ครับ
อ๋อตื่น ช
ตีสี่ก็ตื่นแล้วค่ะ
อุ๊ยตื่นมาทำอะไรครับตี สี่
<chuckles> ก็หลายอย่างครับ
ตตื่นมาแต่เช้ามืดเลยนะครับ
อืมพอพับถงพับถุงอะไรไปเรื่อยเปื่อยอะครับ
โอ้ว่างมีอะไรทำแล้วก็ทำไปเรื่อยเปื่อยโอ้ขยันเนาะ <laughs>
ครับใช่ๆ <chuckles>
奥さんの寝室はにかいに。
ส่วนห้องนอนของคุณผู้หญิงจะอยู่ชั้นหนึ่ง
コンパクトな部屋ですが、
เป็นห้องที่ดูเรียบง่ายมาก
こちらにも道に面した窓が。
แต่ในหน้าต่างห้องนี้ก็แอบไม่ธรรมดาเหมือนกัน
ข้างนอกหน้าต่างนี่เป็นยังไงเหรอครับ? อ๋อ แบบนี้นี่เองเนาะโอ้ไขได้ด้วยนะครับ
อืม หมุนดูได้เลยครับ ครับ
カーブした道に沿って優しい風が
หน้าต่างบานนี้ อยู่ติดกับเนินกลางบ้าน
部屋の中へと吹き込んでくるんです。
เมื่อเปิดหน้าต่างตอนเช้าก็จะมีลมอ่อนๆพัดเข้ามา
อ่า จากหน้าต่างข้างล่างนี้สามารถมองเห็นคุณผู้ชายได้ด้วยนะครับ ห้องคุณผู้ชายอยู่ตรงนั้นเลยนะครับ
อ๋อใช่ครับ เวลาที่ผมตื่นก่อนเขา พอถึงเวลาผมก็จะโผล่ตะโกนเรียกเขานะครับ
อ๋อเรียกกันจากตรงนี้เลย
ตรงจากรูนี่เลยครับ ครับ ๆ
共働きで起きる時間も違うふたり。
ทั้งคู่ตื่นนอนคนละเวลากัน นอนคนละห้องกัน
それぞれのペースを大切にしていますが、
แต่ทั้งคู่ก็มีงานอดิเรกที่เหมือนกัน
共通の趣味もあるんです。
งานอดิเรกที่เหมือนกันของครอบครัวคุณทานาเบะ
還暦を迎える田辺さん夫婦、共通の趣味は？
คืออะไร
คือเราทั้งคู่ชอบดื่มเหมือนกันค่ะ
อือฮึ ครับ
โอ้โฮ แหม มาเจอกันจนได้นะครับ
ค่ะถูกต้องค่ะ
ๆอืม
อืม
เขาชอบดื่มเบียร์ค่ะ ส่วนฉันได้หมดทุกอย่างค่ะ
โอ้
毎晩、組み交わすだけではなく、
ทุกเย็นทั้งคู่ก็จะมานั่งดื่มสังสรรค์กัน
天気のいい休日には
และวันที่อากาศดีๆ
公園などに出かけて飲むということで、
ก็จะออกไปเปลี่ยนบรรยากาศดื่มตามสวนสาธารณะ
ご主人こんなものを作っちゃいました。
และคุณผู้ชายก็ได้ทำกระเป๋าใบนี้ขึ้นมา
โอ้ นี่อะไรกันเนี่ย นี่มันอะไรครับ โอ้ หยิบออกมาได้ด้วยนะเนี่ย โอ๊ย
ครับ
น่ารักจริง
มันเป็นแก้วที่ทำขึ้นเป็นพิเศษครับ
ๆเลยครับ พิเศษเลยนะครับ
ไม่ว่าพื้นจะเอียงหรือว่าจะเหวี่ยงแก้วไปมาน้ำก็จะไม่กระฉอก
อ๋อ เหมือนมีโช้กอยู่ตรงนี้ แหมไอเดียนี้เจ๋งมากเลยนะครับอืมเยี่ยมเลยครับ
อืมครับๆ ๆ อืม ใช่เลยครับ
โอ้ เจ๋งสุดยอดไปเลย เอียงเท่าไรก็ไม่หก
และแล้วก็ต้องลอง
というわけで。
อืม
อื้อฮื
อร่อยจัง
อสดชื่นเหลือเกิน
อืม
แหม นั่งดื่มเบียร์หน้าบ้านแบบนี้นี่มันดีนะครับบรรยากาศดีมากครับ
<chuckles> เออใช่ไหมล่ะครับ ได้เห็นท้องฟ้าด้วยนะครับ
ท้องฟ้าสดใส
ค่ะ
ครับสดใสมากครับเออ
เลยครับ ก็อยากจะขอเอา เอาลอง เอ่อ วางกับพื้นดูซิว่ามันจะหกหรือเปล่านะ หกนะครับ
อา
ถ้าเอากระป๋องนี่วางเนี่ยหกแน่
อา ใช่ๆๆ
ๆ เลยนะครับอย่างที่เห็นนะครับ ทีนี้เราใส่อย่างงี้ครับ ไม่มีปัญหาเลยนะครับ เห็นไหมครับ แหม คิดมาแล้ว เยี่ยมเลยนะครับ
ครับ
คิดได้ยอดเยี่ยมมากเลยครับ
ครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้ตอนที่เราจะดื่มกันนะครับ ต้องพกมาด้วย
อ๋อต้องใส่อันนี้ไว้จะได้ไม่หก
ご主人自作のドリンクホルダーさえあれば、
แค่มีแก้วพิเศษของคุณทานาเบะ เราก็สามารถฉลองกันบนเนินได้อย่างสบายใจ
坂道でも安心して宴会が開けるんです。
อืม ไอเดียเขาดีมากเลยนะคะ
อืม
ใช้ได้เลยนะ ว่าไหม
อ๋ออ๋อกำลังคิดอยู่ใช่ฉลาดมาก
เนาะเก่งจริง ๆ เลยนะ
แถมยังเก็บความเย็นได้ดีนะ
เออจริงด้วยค่ะ
อืมช่างคิด
ค่ะ คุณทานาเบะเนี่ยทำโน่นทำนี่ได้หลายอย่างนะคะ
อ๋อใช่ค่ะเขาทำของใช้ง่ายๆด้วยตัวเองหลายอย่างเลยอย่างเช่นว่ากระเป๋าที่เอาไว้ใส่แก้วนี่นะคะ
อืม อืม ครับ
ค่ะ
ดูสิคะเนี่ยแหมเข้าใจ
อุ๊ย
ว่าแต่จะ
นี่
ประดิษฐ์
ต้องมีตัวหนังสือนี้ด้วยอย่างนั้นเหรอครับเนี่ย
ก็ใช่เหรอ เหรอนี่ก็ใช่เหมือนกันเหรอ
มันยังไงฮะ เออยังไงกันครับ
ค่ะเขาอาจจะชอบอะไรที่มันเข้าใจง่ายๆแล้วคุณผู้
เนี่ยเหรอ
อ้อ
หญิงก็เข้ายิมทุกวันก็เลยขอให้ช่วยทำกระเป๋าใส่รองเท้าให้มันก็เลยเอามาเป็นแบบนี้ค่ะค่ะ
อ๋ออย่างงี้เลย <laughs> เออ
ทีนี้คงจะเข้าใจใช่ไหมคะทำไมต้องมีตัวหนังสือด้วยค่ะ
อ๋อ <laughs>
เขาทำของใช้เองหลายอย่างจ ริงๆนะคะแม่น่าชื่นชมเขาฝี
โอ๊ย
ค่ะ
อืม
มือดีด้วย
แต่ไม่ต้องเขียนบอกแบบนี้ก็ได้มั้งคะ
เออนั่นสิครับ
<laughs> แต่ว่าคุณผู้หญิงเองก็ชอบกระเป๋าใบนี้นะคะ
โอ
อืมค้งชอบอะไรเหมือนๆกันไงคะ
แหม
ไม่งั้นคงไม่อยู่ด้วยกันมาถึงสามสิบสาม
ครับ
ค่ะ
ปีหรอกนะคะ
ค่ะค่ะ
นานทีเดียวนะ
เนาะ
ใช่ค่ะ
ครับนะ
นานค่ะ
ค่ะนานค่ะ
เออ
เอาเรามาดูคำถามของบ้านคุณธนาเบะกันดีกว่านะคะ
อืม ครับ
คำถามของบ้านคุณธนาเบะก็คือ
ครับ
ทุกคนลองดูตรงทางเดินดีๆนะคะ
ดูอยู่
ตรงด้านบนจะมีรางติดอยู่ก็อยากจะทราบว่าเขาเอาไว้ทำอะไรคะตรงนี้นะคะดูให้ดีๆเลยนะคะ
ครับ เห็นครับเอาไว้แขวนกระถางต้นไม้ทำเป็นคล้ายๆกับม่านสีเขียวอะไรแบบนี้จะใช่หรือไม่
ค่ะ โอ
ก็ ก็เป็นไปได้
้
ก็มียาวไปอีกฝั่งหนึ่งเลยนั่น
นะ อืม
ใช้ตอน
ใช่ไหมครับ
เออ
ฤดูร้อนนะคะ
ใช่งั้นเอาไว้แขวนกระดิ่งลมด้วยหรือเปล่า
ฤดูร้อนเหรอ
อ๋อ
นะช่วงเทศกาลโอบงไงฮะช่วงหน้าร้อนน่ะนะ
กระดิ่ง กระดิ่งลมนะคะ
แขวนกระดิ่งกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้ง
เหรอ
โอ้
อืม
เออ
ตะกรุงกริง
อย่างงั้นเหรอ
อะไรแบบนั้น
ด้วยนะคะ
ไม่ใช่ว่า
หือ
อืม
เขาทำ
แล้วเอาอะไรล่ะ
ผ้าม่านแล้วก็แปะคำว่าผ้าม่านลงไปอีกเหรอคะ
โอ๊ย จะตรงไปตรงมาไปไหม
ไม่ใช่อย่างนี้เหรอ
สีเขียวด้วยใช่ไหมคะ
โอ้
ค่ะเขียนว่าผ้าม่านด้วยดูแล้วน่าจะไม่พ้นอะไรแบบนี้จริงๆนะ
เออ อืม ต้องบอกเขาอย่างนั้นเลยเหรอ
ค่ะ
道の上に取り付けられた穴の開いたレール。
รางเหล็กที่ติดอยู่สองข้างทางนี้เอาไว้ทำอะไรกันแน่
これは一体？
ไปดูกัน
คืออันที่จริงแล้วเนี่ยเราจะเอาไว้ห้อยเจ้านี่เนี่ยครับ
อ๋อเอาไว้อ๋ออันนี้โคมเหรอครับเนี่ย
นี่ครับเอ่อติดเอาไว้
อ๋อ ติดครับ
ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับห้อยอย่างนี้
อ๋อรางเหล็กอันนี้อ๋อมีประโยชน์จริงๆ
นี่ ใช่ครับ
บ้านของคุณทานาเบะมีศาลเจ้าตั้งอยู่ก่อนมาที่นี่ก่อนที่จะทำบ้านใหม่แล้ว
田辺さんの家には建て替える前からあるお地蔵さんが。はちがつの地蔵盆には提灯を飾り、
เมื่อถึงช่วงเดือนสิงหาคมเขาก็จะนำโคมมาห้อยแบบนี้
子どもたちの健やかな成長を願います。
และเป็นที่ชื่นชอบของเด็กๆแถวนี้มาก
เอ๊งั้นพอถึงช่วงนั้นก็จะมีคนมาแถวนี้เยอะเลยใช่ไหมครับเยอะเลยนะ
เออใช่ครับเขาก็จะมาไหว้ศาลเจ้ากันนะครับ
อ๋อที่แท้ก็มีไว้ใช้สำหรับแบบนี้นี่เองนะครับอื้อฮือ
อ๋อ ครับถูกต้องครับ
週末のこの日は娘や孫がやって
วันนี้เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์ซึ่งบรรดาลูกๆหลานๆจะมาสังสรรค์กันที่นี่ คุณธนาเบะเองก็กลายเป็นคุณปู่ไปซะแล้ว
อ่าทำตามปู่นะ
อืม จุ่มลงไปเหรอครับ
อืมจุ่มลงไป
今夜は
คืนนี้จะเป็นปาร์ตี้ของทอดเสียบไม้
串揚げパーティーです。
คำไป
ครับไป
คำไป
อ่าไปเลย
อ๋อคำไป โอ
อื้ ม
ทอดที่ตรงกลางนี้เลยนะทำไมดูทุกคนคล่องแคล่วจังเลยล่ะเนี่ยชำนาญ
หิวไงยัง
ก็
เลย
หิวอยู่
นานๆทีนะคะ
มาทานกันประจำครับ
อ๋อทำกันทุกอาทิตย์เลยเหรอครับ
ครับครับ
ชอบสังสรรค์กันจริงๆเลยนะบ้านนี้นะรู้นะ
อืม
<chuckles> บ้านเราก็เป็นแบบนี้กันมานานแล้วค่ะ
เนี่ย อ๋อเป็นมานานแล้วนะ
ค่ะ
<chuckles>
道のある家に暮らしていると、
ถ้ามีถนนติดบ้าน
こんなこともありました。
บางทีก็มีเรื่องแปลกๆด้วย
คือว่าเมื่อไม่นานมานี้มีคนแปลกหน้าเดินเข้ามาด้วยนะคะ
ครับ
คือเขาคงสงสัยว่านี่มันบ้านหรืออะไรกันแน่ แล้วก็เดินไปดูตามทางว่ามีอะไรอยู่นะคะ
อ้าวมาอย่างงี้แล้วเราบอกเขาว่าไงครับ
ก็บอกว่านี่มันบ้านฉันนะ ห้ามเข้ามาโดยพละการ
โอ้ นั่นน่ะสิ อยู่ ๆ เดินมาได้ยังไงอะ
คือ
จริง ๆเลย
นั่นน่ะสิคะ
ใช่เนินมันสูงครับเขา
ค่ะ
เออ
ก็คิดว่ามันอาจจะเดินทะลุไปที่อื่นได้หรือเปล่าเขาก็ลองลองเดินเข้ามาดูนะครับ
อ๋อนึกว่าเป็นทางลัด อืม ครับ
どこかワクワクする道の先。
เป็นบ้านที่มีทางเดินที่น่าค้นหาจริงๆ แต่ก็ดูเหมาะสมกับคุณสามีภรรยาคู่นี้ด้วยค่ะ
楽しむことが大好きな田辺さん夫婦にはぴったりの家なのかもしれません。
น่าไปในช่วงงานเทศกาลนะ
อืมใช่ค่ะใช่
จะแวะไปขอขนมสักหน่อยอืม
เออ ค่ะหิวใช่ไหมคะ
หิวอยากกินของฟรี
ฉันว่าสวยดีนะคะ
บรรยากาศดีค่ะ ดีค่ะ ดี ดีจริง ๆ นะคะ
ก็เป็นบ้านที่แปลกแต่ก็
ใช่
ค่ะ
ดูดีมากด้วยนะครับ
ค่ะ
ใช่
แถมห้อยโคมแล้วก็ดูเข้ากันเข้ากันอีกด้วย
เออ นั่นน่ะสิคะดูเก๋เดี่ยว
จริงด้วยค่ะ แต่น่าเสียดายนะคะ อุตส่าห์สร้างบ้านใหม่ แต่ลูกๆก็แต่งงานออกไปกันหมดแล้ว
อืมอืมอืม
อืมค่ะ
อืม
ทั้งคู่คงเหงาแย่
เหงาหงอย
แต่เขาก็มาปาร์ตี้กัน
อืมแหม
เออใช่
ทุกอาทิตย์
หลานน่า
คงไม่เหงา
นี่เนาะ
รักออก
หงอยแล้วค่ะ มีปาร์ตีกันทุกอาทิตย์
จริงไหมคะ
เออนั่นน่ะสิ
ค่ะ
ค่ะ ดู
เห็นว่าบ้านไม่อยู่ไม่ไกล
หลานๆมาเยี่ยม
ค่ะค่ะดูซนมาก
เลยนะคะ
ได้อุ้มหลานกันนะกอดหลานหายแล้วล่ะ
เลยอะ ค่ะ
<laughs> ค่ะ
หายเหงาหงอยเศร้าสร้อย
นั่นน่ะสิคะ
<chuckles> ค่ะ <chuckles>
นะแต่น่าอิจฉาด้วย
来週のじゅうにん十色は
ตอนต่อไปเราจะพาไปชมบ้านที่อยู่ตรงทางแยกรูปตัววายที่มีขนาดเล็กมากกัน
ワイ 字路の先端に立つわずかそれでも家の中は
จุดเด่นก็คือการใช้พื้นที่ที่มีอยู่น้อยนิดให้คุ้มค่า
広々とそして
และการใช้บันไดวนกลางบ้านเพื่อรวมแสงส่องมาภายใน
家の中心にある十字階段から光をうまく取り入れています。限られたスペースを
บ้านหลังนี้ใช้พื้นที่ทุกส่วนได้อย่างคุ้มค่าจริงๆ รับรองว่าไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังแน่นอน อย่าลืมติดตามชมให้ได้นะคะ
ปีนี้เข้าสู่ปีที่ห้าของรายการของเราแล้วนะครับคุณผู้ชม ถ้าคุณผู้ชมมีบ้านที่น่าสนใจส่งมาในรายการของเราไปถ่ายทำได้เลยนะครับ
ใช่ค่ะ พวกเรารออยู่นะคะ
ฝากด้วยครับ